สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับอากาศเย็นๆหนาวๆแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งฟ้าบดแล้วครับตลาดนัดโคกระบือนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันครับว่าทิศทางนี้เป็นยังไงครับ เอามาเปิดตัวครับนี่ครับพี่น้องครับอ่าแม่ดำนี้จะได้ป่ะ สาวห้ากึ่ง มานก่อ มานก่อ เอายังหมูเนาะครับผมสาวห้าเกิงนะครับมาซื้อมาพ่อกับหมูว่ามันมานะครับหืนมาหืนหมูเอากุ้ไม่ลูกนี้รอพ่อ สาวแปดเกิงครับลูกตัวปูนะครับแม่ใหญ่ๆนะครับผม อ่าสาวแปดเกิง ครับผมเอาแม่ใหญ่ๆนะครับผม นี่ ครับ สามตัวนี้เนาะพ่อเนาะอ่ามีสามตัวนี้ครับลูกปูนะครับ กู้ไม่ลูกหนึ่งกู้แล้วงัวเดียวหนึ่งตัวครับ แม่ดำนะครับเนี่ย สามห้าเกิงครับสามแปดเกิงเนี่ยครับเจ้าของครับผสมมาครับผมพี่น้องเปิงใจสนใจติดต่อมาได้ครับผมขอบคุณครับพ่อมันมันครับ อ่าขยับมานี่นะครับอ่าเข้ามากลางนี่นะครับผมอ่าซุ้มนี้นะครับผม นี่ไป สวัสดีครับผมชุดนี้ตัวเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวนั้นเนาะอันนี้นะครับทรงนี้นะครับผมหมอปูนะครับนี่ไงตัวนี้ ครับตัวนี้ครับอ่าสาวเอสนะครับผมนี่สองหมื่นเอสครับ
เขาโทรอ่ะมันรู้หนุ่มขายหมด
นี่ เนี่ย
<laughs> ช่วงนี้แต่เอาอยู่สี่หมื่น
ตัวตัวนั้นขายยัง
ขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วครับชุดชุดชุดนี้
สี่หมื่นครับ
กี่ตัว
สามตัว
สามตัวนี่กะโอ้สามตัวนี้สี่หมื่นนะครับผมนี่อ่ะนี่ นี่ นี่ครับ เนี่ยสี่หมื่นสามตัวนี้ครับเนี่ยยาวอยู่นะครับหนึ่ง อ่าสอง อ่าสามเนี่ยครับผม สามสาวนะครับผมสามสาวนี่สี่หมื่น นี่ นี่นะครับผมโอ้ยาวใหญ่อยู่ครับนั่นเนาะแม่อ๋อ
ตัวหน้าบัดใจครับตัวหน้าของลูกแก้ว
ครับผม กู้น้ำมันเหรอ
ตัวผู้แม่ เค เอฟ สามหนึ่ง
เออตัวปูนี่ลูกสามหนึ่งเหรอ
ครับมันอยู่น้อยนะ
อ๋อก็ได้ครับ
หมื่นแปด
หมื่นแปดตัวนี้แม่นเหรอสาวนี่
ตัวนี้บัดใจ
อ่านะครับหมื่นแปดนะครับตัวนี้นะครับอ่าลูกสามหนึ่ง อ่า หมื่นแปดนะครับชุดนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ตัวผู้ใหญ่นี้
คู่นี้สองหก
ปูนี้สาวหกครับนี่สองหมื่นหก อ่านี่ครับชุดนี้นะครับงัวรุ่นรุ่นกับสาวนี้นี่เจ้าของงัวครับป่าเจนนะครับพี่น้องสนใจเพิ่งใจก็ติดต่อมาครับผมโทรไปโวยเนอะเข้าใจโทรไปโวย อ่าขอบคุณครับผมมันมันครับ
ครับ
ตัวนี้กะ
สิบสี่
อ่าสิบสี่ครับหมื่นสี่ครับนี่เอา
สาวหัวสาว
หัวสาวครับอ่าหมื่นสี่ครับ เนี่ยวันนี้ผมมาขายหน่อยนะครับหมื่นสี่ตัวเดียวนี่เจ้าของวัวครับผมไอ้ขาวครับเบอร์โทรเบอร์เก้าเนาะอ่าพี่น้องเปิงใจครับโทรมาเนอะใส่เบอร์โทรไปเถอะอ่าขอบคุณครับมันมันครับ
ครับผม
อ่าขยับมานี่เลยครับใกล้ๆกันนี่กูไม่ลูกอะ
ครับผม
อ่ากูไม่ลูกครับ อ่าลูกแม่ครับ
สาวเอ็ดครับ
สองหมื่นเอ็ดสองหมื่นพันครับอืมนี่ อ่ากูไม่ลูกครับลูกแม่แม่ก็สูงร้อยสี่สิบไปนะครับสดอยู่ กูเดียวนี่เนาะสองหมื่นพันนี่ครับเจ้าของวัว ไอ้แขกครับพี่น้องเปิงใจติดต่อมา ขอบคุณครับผมมันๆครับ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับพี่น้องครับอืมนี่ เอา อ่า พ่อค้าเข้านะครับได้ยินว่าเวียดนามเข้านะครับผม วันนี้ ครับผม อ่าอ่าแม่นี้
ห้านะ
แม่เดียวเท่าไหร่
แปดพันห้า
แปดพันห้าโอ้งัวตัวแปดพันห้าตัวเจ็ดใหญ่ครับ
ต่อได้น้อยอยู่
อ่าต่อได้น้อยอยู่ ต่อได้อยู่ครับแปดพันห้าเนี่ย แม่นะครับตัวแม่นะครับสาวนะครับนี่แปดพันห้า อ่าเอาเบอร์ไป
เบอร์เบอร์นี่
เบอร์ลุงหยัง
ลุงคม
ลุงคมเบอร์โทรจำกำวะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
แปดสองเจ็ดหนึ่ง
แปดสองเจ็ดหนึ่งครับพี่น้องเพิ่งใจโทรมาครับงัวแปดพันห้าต่อได้อยู่ครับ
ต่อได้อยู่
อ่ามันมันครับผมครับ อ่าขยับมาทางนี้ครับทางเพศขายหมดแล้วกันนี่
เออคู่น้ำไม่ขายเนี่ย
กู้นี่กะ นี่ อ่ากู้นี่ครับ โอ้กู้เลยนะครับผมสามสิบปลายวะนี่แม่ก็ปูนี่นะครับผม อันนี้ของป่าพงนะครับผมนี่สามสิบปลายนะ นะผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้กินนะครับผมนี่แกกำลังอ่าขายงัวอยู่ครับนี่เจ้าของงัวนี่ครับป่าพงนะครับปูนี้ครับสามสิบนะครับสามสิบปลายน้อย ปลายจะได้ก็โทรมาถามเอานะครับผมใส่เบอร์โทรไปเฮ้อ อ่ะ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ อ่ะ นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับอ่ามันมันครับมันมัน ปู้ใหญ่นี่โอ้นี่บรรยากาศนะครับผม ไป อ่าหนึ่งเหลืองสองตัวนี่ครับ อ่ะมานี่ครับขยับมานี่ครับมุมนี้ มาหาพ่อจันหมวกสารเอานะครับสาวนี่ตัวไหนพ่อ
หมื่นสี่
หมื่นสี่ครับเอาตัวนี้นะครับอ่าฝรั่งฝรั่งนี่หมื่นสี่ นี่ครับตัวนี้หมื่นสี่สาวนี่นะครับนี่แม่นี่เหรอ อันนี้สิบห้าเครื่องแยกลูกกันไปกะ อ๋อแยกลูก แยกลูกแล้วครับผม สิบห้าห้าร้อยครับผมนี่ นี่นะครับ เสือสองตัวครับผม พี่น้องปึงใจครับสนใจก็ติดต่อมาเนอะนี่ครับผมลุงจันทร์เขานะครับผมใส่เบอร์โทรไปเฮ้อ มาต่อรองเอาอ่าครับผมขอบคุณครับผมมันๆครับ มีสองตัวนะครับนี่ นี่ อ่ะ มานี่ครับ โอ้นี่ลูกมันครับเอาถ่ายลูกมันก่อนลูกมันบุญเข้าไปอย่างนั้น <laughs> เนี่ยครับลูกมันนี่ เทาๆนี่ครับผม มนๆนี่ ลูกตัวแม่นะครับผมนี่แม่มันครับ
นะหนึ่งทำ
กู้นี้ได้ได้ป่ะ
ของสิบเก้าละ
หมื่นเก้าโอ้โห
เออ
หมื่นเก้าครับพี่น้องครับแม่สูงเมตรสี่สิบปลายครับ แม่ลูกแม่นะครับโอ้หมื่นเก้าครับมาถึงสองหมื่นพี่น้อง เนี่ย มัวหมื่นเก้าครับเอา มาถึงสองหมื่นกี่กู้ว่าวันนี้ กู้เดียวนี่เหรอ นี่ตัวน้อยนี่ตัว
เออนี่ปู
อ่าตัวนี้ตัวใดตัวปูเนี่ย
ตัวนี้เจ็ดปานหงอยู่
อ่าตัวนี้เจ็ดพันครับของอยู่เราลองได้นี่อ่ะ เนี่ยสามตัวนี้นะครับนี่เจ้าของวัวพ่อถามมาครับผม
ครับผม
พี่น้องเปิงใจโทรมาครับมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันมันครับ กู้เล่นี่กะอ่ะกู้เล่แอมกู้นะครับผมนี่กู้นี้อ่ะก็ได้พ่อ
เก้าแปดหงอยู่
สาวแปดครับเนี่ยครับชาโลเล่นะครับคู่นี้นะครับผมนี่ นี่ครับ สาวแปดเนี่ย นี่ครับชาโลเล่ คู่นี้นะครับผม ขาวกับเหลืองๆนี่ห้องอยู่ของพ่อเนี่ยนะครับผมมาของพ่อทำเนี่ย พี่น้องสนใจก็ติดต่อมาเนอะครับผมครับมันๆครับอ่ะ อ่ะ มานี่ครับผม ของไอ้เพียนครับกู้ไม่ลูกวะครับผมนี่ แม่ กับตัวนี้แล้วก็นี่เนาะ กับนี่ลูกแม่นะครับโอ้สองกู้นี่สามหมื่นห้า สองกู้นะครับกู้ละสิบปลายครับ กู้ละสิบเจ็ดเกิงครับเนี่ย
ห้องอยู่
ห้องอยู่นะครับลูกแม่นะครับนี่ลูกมานะครับผมนี่อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ แม่นี่ นี่ครับสองกู้สามหมื่นห้าครับเอาไม่นายแฮม
นี่ตัว
สองกู้สามหมื่นห้าโอ้
ปูนี่ตัว
เนี่ยปูนี่เท่าไหร่
นี่เป็นปู
หมื่นพันห้าร้อยครับผม เนี่ย อันนี้หมื่นพันห้าร้อยครับ ตัวปูนี่ตัวครับ สองกู้สามหมื่นห้าครับตัวตัวปูหมื่นพันห้าร้อยครับเนี่ย นี่ครับกู้นี้นะครับผมกับกู้นี้นะครับเนี่ย ตัวกู้สิบเจ็ดเกิงครับเฉลี่ย อันนี้ครับผมเปิงใจติดต่อมาครับนี่ครับเจ้าของวายเพียนนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับมันมานะครับ
ครับ
อ่ะ แม่สาวนี่ครับนี่ แม่เดียวเท่าไหร่หัวล้นเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้า หมื่นห้าครับ
สูงเป็นร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบไปกับร้อยสี่สิบร้อยสามสิบห้ามีแน่นอนหมื่นห้าโอ้งัวตัวหมื่นห้าอันนี้ครับเจ้าของเจครับผมพี่น้องเพิ่งใจติดต่อมาครับมาต่อรองเอา ขอบคุณครับผมมันๆครับ
ครับ เพตาลีข้าน่ะเขาจะเป็น
อ่านี่ครับบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ
นี่นี่นี่ตามนี้นะ ตามนี้เพตาลีอ่ะ
เหลือคู่ไหน อ่าขยับมานี่ครับผม นี่ครับพี่น้องครับแม่ลูกอะ
แม่ลูก
อ่าคู่แม่ลูกครับผมนี่ แม่ อ่าลูกมันลูกแม่นี่เท่าไหร่ครับ
สามสามห้าร้อย
อ่าสาวสามเกิงครับอ่าลูกลูกสาวน้อยแล้วนะครับผมนี่แม่มัน สาวสามเกิงครับผมสองหมื่นสามเกิง คู่เดียวนี่เนาะ คู่เดียวครับผมอ่าพี่น้องสนใจครับเปิงใจติดต่อมาได้ครับแม่ลูกแม่นี่เจ้าของวัวครับอ่าลุงหนอมครับพี่น้องเปิงใจติดต่อมาเด้อขอบคุณครับมันๆครับ อ่าครับผม มานี่ สวัสดีครับไอ้ใส่งัวมีไหน คู่แม่ลูกครับผมอ่าคู่แม่ลูกครับผมแม่ร้อยสี่สิบปลายร้อยห้าสิบปุ่นละ อ่าลูกปู้นี่กะ เหรอลูกปูเนี่ยครับผม ลูกผสมเป็นลูกเล่มั่นนะครับผมนี่ ลูกปูนี่ครับเท่าไหร่ครับ
สามสาม
คู่เดียวนี่เนาะ
ครับผม
อ่าสาวสามครับ สาวสามครับพี่น้องต่อรองได้ครับสองหมื่นสาม อ่ะนี่ครับ
ที่ก่อผ้าตัวแล้ว
อ่าจะเจ้าของครับผมไอ้มุ้ยครับนี่น้องเปิงใจสนใจติดต่อมาได้ มันๆครับไอ้ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าขยับมานี่ครับผม ว่าในงัวมีไหน หมดละ อ่ะนี่กะ กู้แม่ลูกกู้แรกนี้เท่าไหร่ สิบหกเกิงครับโอ้โหหมื่นหกห้าร้อยครับลูกแม่ อ่ะนี่ หมื่นหกห้าร้อย กู้แรกครับ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สาวสี่
อ่างัวปูใหญ่นี่สองหมื่นสี่ครับอ่ะอ้วน อ่าอ้วนๆนะครับผมนี่
ข้างสิบสี่
ใหญ่ๆนี่ครับได้ตัวไหน นี่ฮะ เนี่ยสองหมื่นสี่นะครับตัวนี้อ่าตัวนี้หมื่นสี่ครับ หัวปูครับ อันนี้เจ็ดปัน ตัวบดนะรถป้าขายแล้ว อ่าอันนี้เจ็ดปันนะครับผมนี่ ตัวดำนี่หมื่นหก ครับ ตั้งในนะขายแล้วเนาะ อ่านี่ครับผมบรรยากาศนะครับผม เนี่ยตั้งในนี่ซาวปลายนะครับมันขายหมดแล้วครับผมนี่ ซาวปลายครับขายหมดแล้วครับอ่าหมูนี่ อ่า เนื้อนะนี่ครับชุดนี้ครับ เพิ่งใจติดต่อมาครับนี่พ่อกำนันนะครับพ่อกำนันแดง
ได้เลยครับ
พี่น้องเพิ่งใจติดต่อมาได้ขอบครับจะขายจะซื้อครับผม มันมานครับ
ครับผมตัวนี้ตัว
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยอากาศมันไม่แดงก็แป้ง
ปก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 แปกนี่เหรอ แม่แดงนี่ตัวไหน หมื่นสี่ครับผมอ่าแม่อีนะครับ แยกลูกไปแล้วเนาะ หมื่นสี่แล้วนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะหมูนี่เนาะ
นี่ หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยตัวไหนตัวนี้เนาะ ตัวนี้หมื่นห้าร้อยตัวน้อยนี่เหรอ
คู่นี้สิบสอง
กู้นี้หมื่นสองครับผมอ่าเนี่ยครับผม อ่าหัวน้อยนะครับหัวปูนะครับคู่นี้นะครับหมื่นสองนี่ แม่นี้แม่นอ ฮะแม่นี้แม่นกอ บัจใจนะครับชุดนี้นะครับจุบนี้นี่เจ้าของวัวครับผมอ่าลุงนบครับ เพิ่งใจพี่น้องโทรมาครับผมมาต่อรองเอา อ่าขอบคุณครับมันๆครับผมนะบรรยากาศนะครับ อ่ะนี่ครับ ก็มีในห้อยเข้าอยู่แต่ว่านี่เนาะ อ่าขยับมานี่ครับผม อ่า ชุดนี้ครับอ่า
ไอ้ตรงนี้จังมันมันเหนียว ตั้งสองร้อยมันจะตัวไอ้เสาเยอะ
อ่า เนี่ย อันนี้ของไว้ลูกสาวขายหมดแล้วกัน ขายยกแล้วก็ลูกสาวขายหมดแล้วครับอ่า อ่านี่ ไอ้แดงขายหัวหมดแล้วกัน ไหนตัวไหนตัวไหน แม่นี้กะ แม่มันแม่มันตัวไหน
เข้าไป
สองหมื่นปลายไปได้ครับแม่มันนะครับมันใหญ่นะ
แปดเดือนไปแล้ว
แปดเดือนปลายแล้วก็ตัวนี้นะครับเอาสองหมื่นปลาย
ลูกดิ้นละ
แล้วนี่กะปูนี่กะ
โอ้
ปูปูนี้ตัวไหน
โหละหมื่นว่ะ
ปูนี้หมื่นเดียวอ่าปูนี้นะครับหมื่นเดียวนะครับงวมอยู่ใกล้กันนะครับ สองตัวเนี้ย
ครับผม
สองตัวนี้ครับผมนี่
สองตัว
นี่ครับไอแดงครับผมมาบ่ได้สัมภาษณ์กันเมินละ พี่น้องสนใจเพิ่งใจติดต่อมาครับขอบคุณครับไอ้มันๆครับ นี่นะครับบรรยากาศวันนี้เวียดนามก็เข้านะครับบรรยากาศก็ได้ซื้อได้ขายงัวงัวเนื้อนะครับสังผมสังเกตดูนะครับเพิ่นขายกันนะครับสังเกตงัวเนื้อนะขายนักครับซื้อนัก ราคากะ ว่ากันไปครับตามเนื้อตามนี้นะครับผม ตลาดกำลังคึกคักอยู่ครับ อ่าส่วนงัวเนื้อแม่บอกแม่ได้เนาะกำลังมาครับเอาพี่น้องเอาเป็นกำลังใจให้ครับเอาสู้ต่อไป ขยับมานี่ครับ ชุดไหนครับ
สิบสี่ปลายครับ
แม่แม่ลูกหรือว่าแม่เปียว
แม่เตียว
แม่เปียวครับอันนี้หมื่นสี่ปลายครับ หมื่นสี่กว่ากว่า
สี่ห้าร้อย
อ่าหมื่นสี่ห้าร้อยนี่งัวน้อยนี่เหรอ
สามตัวนี่
สามตัวนี้ตัวไหนครับ
สิบหกหมื่นหก
หมื่นหกครับสามตัวนี้นะครับนี่ของผู้น้อยนะครับหมื่นหกสามตัวนี้อันนี้บ่ใจนะครับเนาะ
หนึ่งนะของลุงกิน
อ่าบ่ใจครับผมนี่นี่ อันนี้ลุงยังก็
ลุงซีครับ
ลุงทิศเบอร์โทรทำกำเนาะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
หกสองหนึ่งหก
หกสองหนึ่งหกครับอ่าชุดนี้นะครับอ่างัวน้อยก็มีเนี่ยพี่น้องสนใจครับเพิ่งใจก็ติดต่อมาได้เนอะอ่าครับผมขอบคุณครับมันๆครับ อ่าลุงจืนลุงจืนนะครับนี่อ่าแกเอางัวไปส่งครับ อ่างัวเนื้องัวอย่างนี้ครับบรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้องครับวันนี้ อ่ะ ออกมาฝั่งนี้ครับ
ดื้อมาเหรอ
ขายงัวหมดแล้วครับพ่อ
เหลือให้ลูกนี่ละสิบปลาย
ไหนกู้นี้กะ อ่าแม่ลูกเออลูกมันบามันนี่เนาะ แม่เล่ลูกบามันเนี่ย อ่าแม่เล่ลูกบามันนะครับเป็นลูกปูนะครับนี่มันเป็นลูกผสมสิบแปดเครื่อง อ่ากู้เดียวนี่ตัวนี้แม่นก่อ อ่าตัวนี้ตัวแม่นอันตัวนี้ตัวไหน อ่าตัวนี้สาวสองครับ ท้องแล้วนี้ มานแล้วนี่นี่ อ่าท้องหกเดือนแล้วสาวสองครับผม อ่านี่ครับชุดนี้นะครับผม อ่าเนี่ย เนี่ย อ่าท้องหกเดือนแล้วครับกู้นั้นสาวสองนี่เจ้าของวัวครับผมพ่อกับนันทรัพย์ครับ พี่น้องสนใจเพิงใจกระติดต่อมาได้ครับใส่เบอร์ไว้ให้ขอบคุณครับพ่อมันมานะครับผม ครับ อืม
ตายอะไร
อ่ะสาม
ในในโบสถ์ไหนสิบสามตัวนั้นสิบสามตัวนี้ตัวหกพันปลาย
สามตัว อ่ะตัวไหน อันนี้หมื่นสามเนาะ
นี่ตัวหกพันปลายสามตัว
ครับอ่าแม่นี้หมื่นสามหมื่นสามครับแม่สาวนี้อ่าสามตัวนี้
แม่โบสถ์นี่นะ โบสถ์
ตัวนี้หกพันสามตัวนี้หกพันไป
เออตัวหกพันปลาย
อ๋อตัวหกพันไป
ตัวหกพันปลาย
ตัวหกพันครับตัวหกพัน นี่ครับสามตัวนี้ครับตัวหกปันหน่อยๆครับผมนี่
ที่ใจเอาไปตึกทุกก็ได้
อ่าเพิ่งใจครับยกมาใครสนใจก็ติดต่อมาได้อ่ะนี่เจ้าของวัวอ่าเนี่ยอ่าจำรูนฟาร์มครับจำรูนฟาร์มครับอ่าใส่เบอร์อะไรไปเถอะครับพี่น้องสนใจก็
มันได้อยู่ที่ล่าวล่าวหูกันหมด
อ่า ครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม
เอา งูหืนสองแม่เขา
เอ้
ไปตั้งงูหืนเว้ย
ครับ
ออกบ้านถึงได้นี่เจ็ดร้อยตัว
ขอบคุณครับมันมันครับผมครับอ้าวเนี่ยครับบรรยากาศครับพี่น้องครับวันนี้พ่อค้าเข้าอยู่นะครับ พ่อค้าเวียดนามเข้านะครับบรรยากาศก็ จะเดินดูงัวเนื้อนะครับก็จะคึกคักหน่อยนี่นะครับผม ตรงนี้นะครับ มาหางัว อ่ะเนี่ยครับผม บรรยากาศซื้อขายครับประมาณนี้ อ่าต่อรองกันอยู่ นะครับ อืม อ่าครับพี่น้องครับสำหรับวันเสาร์นี้ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศซื้อขายก็คึกคักอยู่ครับงัวเนื้อนะครับ พอดีพ่อค้าเข้านะครับอ่าทางตลาดเวียดนามเข้านะครับผม ได้ซื้อได้ขายครับตามเนื้อตามตัวนะครับผม เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็คงจะขยับนะครับผม อ่าถ้าเข้ามาแบบนี้ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ